ไหมเขาจะขอแบบขอแผนหน่อยอะกูแบบเอี้ย เอาไปเท่าไหร่นะ
รักกัน
ไมโครโฟน ไป R40 850 บาท แล้วอาจารย์หมออ่ะหมอพีอ่ะอายุ50กว่าโทรมาร้องไห้2 วันแล้วอ่ะ โทรมาร้องไห้ปล่อยโฮ2 วันแล้วอ่ะถามกูว่า ลูกเขาอ่ะต้องออกจากนานาชาติไหมอ่ะเขาจะมีเงินส่งลูกเรียนต่อไหมอ่ะกูอ่ะ โดนปิดคลินิกอ่ะ เขาอ่ะต้องทำยังไงต่อเขาจะต้องเอาลูกออกมาจากโรงเรียนไหมเขาจะขอแบบขอแผนหน่อยอ่ะกูแบบเอี้ย เอาไปเท่าไหร่นะ
รักกันจริงไม่ต้องเกรงใจ
150 บาท
ไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเองจะทำอะไร ก็ไม่ต้องเกรง
อันนี้อาหารแมว
คิดว่ากันเองเชิญตามสบาย อยากกอดกับพี่ก็ได้ เต็มใจให้กอดเสมอ
อาหารแมว
อยากเจอก็ให้รีบมาเจอ
R73 200อะ R73 12 บาท